'Cause I always love you.
深埋的痛慢慢被愈合。
ประธานซิน ถึงจะบอกว่าตอนนี้สถานที่ตั้งแคมป์รอบเซี่ยงไฮ้จะมีเกินร้อยแต่ว่าที่นี่ของเราได้เปรียบกว่านั้นเยอะเลยนะ คุณดูทรัพยากรธรรมชาติอันเป็นเอกลักษณ์พวกนี้สิครับ ทั้งวิวและทิวทัศน์เป็นสิ่งที่คนอื่นเทียบไม่ได้แน่นอน
มินห้วยตกลงกางเต็นท์เป็นเปล่าเนี่ย
ชวนชวนลูกบอกว่าทำเป็นนี่นาแถมบอกว่าจะสอนแม่ไม่ใช่เหรอ
ผมอ่านแผนของคุณแล้วครับ ปัญหาไม่เยอะ
อ๋อ เออ
ส่วนเรื่องที่จะร่วมมือกันไหมขอคิดดูก่อนนะ
อ๋อครับครับครับได้ครับ
มามี่ขอ
แล้วคุณจะไปไหน
นี่
จัดการ
อะเดี๋ยว
ชวน
ก่อนนะ
พ่อฮะพ่อมาได้ยังไง
เออ
พ่อมาคุยธุระกับคุณอาหวังคนนี้อยู่คิดไม่ถึงเลยว่าลูกกับแม่ก็อยู่ด้วย จะบังเอิญไปไหน
อืมใช่ทำไมบังเอิญจังเนาะ
เออประธานซินครับใครจะยอมให้คุณผู้หญิงกับคุณชายน้อยกางเต็นท์เองล่ะครับผมจะไปตามคนมากางเต็นท์ให้คุณนั่งรอเดี๋ยว
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องพวกฉันทำเองได้ค่ะพวกคุณรีบไปคุยงานเถอะไม่รบกวนพวกคุณแล้วชวนชวนมานี่อย่าไปรบกวนพวกเขา
เออ นี่ไม่ยุ่ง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 คือผมกับประธานหวังคุยกันก็ใกล้จะเสร็จแล้วด้วย
เออ อ้าวเหรอครับ อ๋อ ครับ คุยเสร็จแล้วครับ <laughs> ใช่ใช่ใช่คุยเสร็จแล้ว
เดี๋ยวโทรคุยกันอีกทีนะ
เออครับได้ครับพวกคุณเที่ยวกันเลยครับถ้าต้องการอะไรโทรหาผมจะตลอดเลยนะครับ
ได้ครับ
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณขอบคุณ
มามี่ผมอยากกางเต็นท์กับพ่อ
ชวนชวนเมื่อกี้ลูกบอกแล้วไงว่าจะกางเองอะ
แต่ว่าเด็กคนอื่นๆกางเต็นท์กับพ่อกับมามี่นี่นะ
ก็ได้ก็ได้ พวกลูกกางกันเองเลย แม่จะไปชงกาแฟดื่มก่อน
เย้พ่อจ๋าเริ่มเลย
เย่
มามี่ช่วยพวกผมหน่อยอันนั้นมันยาวเกินน่ะ
อ่ะเป็นอะไรเนะ สองคนก็ไหวแล้วนะอ๋อได้ได้ได้แม่ไปช่วย
มามี่เร็วๆ
แม่ช่วยจ้าแม่ช่วยจ้าทำยังไงเหรอชวนชวน แบบนี้สูงพอไหม
ได้ฮะ
เฮ้ยนี่มามามาผมเองผมเอง
เอาเลย
ผมทำให้มา เอาละ
พวกคุณทำไปเลย
อ๋อ
ไปทางนั้นหน่อยฮะ แบบนี้น่าจะแน่นแล้วมั้ง
มาไปกัน
มามี่นั่งสิฮะ
ให้หมามีนั่งเหรอจ้าหมามีนั่งหมามีนั่ง
นั่งเลย
ใช้ได้อยู่นะ
ได้ไหม
แข็งแรงอยู่
เฮ้ย
นี่ฉันลุกเองได้นะคุณไม่ต้องพยุง
เย้ อันนี้ฮะพ่อหมิ่นห้วยดูสิฮะของผมไม่เห็นหงายหลังเลย
ตลกเหรอ
ไม่ตลก
ได้หรอก
ไม่ตลก
ได้หรอกออก
<laughs>
ไม่ไงไม่ไง
มาพ่อทำให้เอง
อ่ะ มามีตรงนั้นสนุกจังไปเล่นกับผมหน่อยดิ
อ๋อ
ไม่ต้องกินแล้วในเต็นท์ฮะสนุกมาก
จ้า
ผมก่อนผมถอดรองเท้าเข้าก่อนถอดรองเท้า
เกือบเสร็จแล้ว
เข้ามาเร็วสิฮะป๊าป๊ามามีเข้ามาเร็วมามีนั่งนี่ป๊าป๊านั่งนี่
สนุกดีนะ
มานี่
เอ๊ะเอ๊ะฉวนฉวน
เดี๋ยวเดี๋ยวชวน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 เดี๋ยวสิ ชวนชวนลูกอย่าเพิ่งกระโดดสิ
นี่ฉวนฉวน
โดนเลยโดนเลย
เดี๋ยวผมไปทำอะไรให้กินดีไหม
คุณไปเถอะรีบไปทำเลย
พ่อไปทำอะไรให้กินนะ
ฮะพ่อรีบไปได้เลยเอาลิ้นจี่มาให้ผมด้วยนะ อย่าแอบกินแล้ว
หมิ่นชวนชวน
ไอ้พ่อแอบกิน
ช่วงนี้ลูกเป็นเด็กดื้อใช่ไหม
ผมไม่ได้ดื้อพ่อต้องหาที่ดื้อ
ลูกไหนดื้อ
พ่อดื้อ
เมื่อกี้ลูกกระโดดเป็นลิงอยู่เลยนะ
Outside and darkness to starry nights, we hold our hands back to the home bay. Brave in love, I don't wanna break a promise, brave in us. I just wanna stay here till you feel my love. I just can't get you out of my mind. You're in my dreams every night. I feel love. I just wanna keep a promise. I feel us when you slowly fall into my arms. You're
太遥远了，却记得回忆都偷偷的嘲笑着我，重复一个梦，谁背对我留下悬而未明的疑惑？
装冷静的心乱了。从前是我没有看得透，隐藏的感动段落，竟然没发现过。慢慢察觉心打开了，轻轻我，深埋的痛慢慢被愈合。